สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาทำอะไร
เราจะมาเล่นเกมแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ Dandy World Moderate นะคะทุกคนเราตอนนี้เราจะเล่นเป็น Shelling เป็นคนปั่นน้ำหมึกไวไปดูกันค่ะว่าเราจะทำอ่ะเราขอลิฟต์นี้แล้วกันอ่ะน้องบิวมาลิฟต์นี้เลย
สายปั่นน้ำมืด
ลิฟต์กลางเลยนะ นี่นะคะทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะลองดูนะคะว่าจะรอดได้ไปถึงกี่ชั้นใช่ไหมแต่เล่นสองคนนี่มันก็ยากอยู่นะ
เราต้องมาดูเสียงฝีเท้าด้วยนะ
ใช่ค่ะทุกคนถึงเราเปิดเสียงดังไง คืออันเนี้ยพูดจริงเราเปิดเสียงดังเพราะว่ามันแบบ คือเขาเรียกว่ายังไงอะ
ฟังเสียงฝีเท้า
มันต้องฟังเสียงฝีเท้าด้วยนะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเราขอ ไอเทมที่เราใช้เราจะใช้เป็นสมุดเราจะใช้เป็นสมุดละกัน ไดอารี่นะ โอเคลิฟต์จะปิดแล้ว ทุกคนเชลลิงจะมี2หัวใจนะคะใครอยากจะเล่นเชลลิงก็เล่นได้เลยค่ะ ที่เราเลือกตัวเชลลิงเพราะว่าปั่นน้ำหมึกเร็วภายใน10วิเลยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ เราจะบอกก่อนตัวนี้มันก็ อุ้ยปุกกี้
ก็ใช่ไงบอก
แล้วเมื่อกี้วิธีติดกล่อง วิธีชอบติดกล่องนะรู้ไหม
เดินติดกล่องตลอดอ่ะมาออกมา
เชลลิ่งมันเป็นขนมปังม้วนเหรอ
ใช่มันเหมือนขนมแยมรูอะ หัวเขาจะเป็นสวิตเค้กอ่ะน้องบิวแบ่งกัน speed นี่ ทุกคนถ้าสถานการณ์นี้เราวิ่งกับทวิตเต็ดเราต้องรีบใช้วิ่งนะคะทุกคน เพราะว่าไอตัวสีเหลืองมันจะวิ่งเร็วมาก มันวิ่งเร็วจริงอะห้องทวิตเต็ดมีไหมน้องบิว ไม่มีเนาะ
ไม่มี แทบจะไม่มีเสียงฝีเท้าเลยค่ะ เบลล่า
ทุกคนเมื่อกี้เราเห็นโค้ดโม่แต่โค้ดโม่มันก็เดินตามแล้ว คือโค้ดโม่มันแบบตาบอดมากอ่ะน้องบิวมาจะทำห้องนี้แล้วมาทำห้องนี้แล้ว
อยู่ไหนวะ
ตรงนี้ไงจำไม่ได้เหรอ
ที่ห้องนั่งเล่น
ใช่
อะนะ
ใช่มาทำดิ
โอเค
นี่ไงนี่ไงพี่ยืนอยู่พี่ยืนอยู่นี่บิวหันหลังมา ก็น้องบิวมีรีโมทน้องบิวก็ทำไปดิอ่ะทำเลย ทำเลยทำเลยอ่ะทำเลย มาสิ น้องบิวเก็บลูกอมสีส้มด้วย skill check อย่าลืมเก็บลูกอมสีส้ม เพราะว่ามันของดีพี่ก็เก็บ ถ้าของไม่ดีพี่ก็ไม่เก็บ
ทำไม skill check มันจะทำเวลาเรากดสีส้มมันจะเร็วขึ้น บิวตี้ไม่โดนนะเวลาเดิน เดียวไม่เดียวแล้วแหละไม่เดียว ไม่เดียว
โอ้พี่กลัวคอสโมเลยอะ คอสโม
เฮ้ยเบลมันเดินกลับมา มัน เดินขึ้นไปชั้นสองที่แบบเดินอยู่อะ
บิวลูกอมสีม่วงทำไมไม่เก็บอะถ้ามีของดีก็เก็บนะน้องบิว นี่พี่เจอแล้วลูกอมสีม่วง เก็บและเก็บ เก็บ เราต้องหาทางขึ้นไปข้างบน
จะบอกให้ เสียงเท้าของเสียงฝีเท้าของโค้ชโม่ เบามาก
เออเบาแทบไม่ได้ยินเลย เฮ้ย คนมันมาเข้าไปห้องนั้นแล้วทำไงดีน้องบิวเราจะทำได้ไหมอะหรือว่าเราทำไม่ได้อะ เฮ้ยอย่าว่าอย่าหวังว่าเราไปทำนะ มันอันตราย
เฮ้ยมันมา มาฝั่งนี้ มันมาฝั่งนี้
มาน้องบิวเดี๋ยวอันนี้ใครจะทำอ่ะพี่ทำหรือบิวทำ
เบลล่าทำดิ
อ่ะน้องบิวเดี๋ยวเพิ่ม skill ให้พี่ด้วยนะ อ่ะเพิ่มให้หน่อย พี่ทำพลาดอ่ะ แต่ไม่เป็นไร
เดี๋ยววิจะไปดูทางก่อน พี่เบลมีตัวประหลาดมา หรือเปล่า หรือว่ากุ๊กกี้มา
เอฟ
กุ๊กกี้
เดี๋ยวพี่เป็นคนทำเอง
แต่ตอนนี้กุ๊กกี้มันไปแล้ว
อ่ะน้องบิวเพิ่ม skill ให้หน่อยอ่ะน้องบิวเพิ่ม skill ให้พี่หน่อย skill พี่หมด
บิวตี้เพิ่มไม่ได้เบลบิวตี้ตอนนี้กำลังดา reload
โอเคโอเคเสร็จแล้วอ่ะตาบิวทำนะ ตาบิวทำ เพราะว่าพี่ทำจุดที่เสี่ยงไปแล้ว อันนี้น้องบิวอยากทำไหม
อยาก
อ่ะทำก็ทำไปเฮ้ยพี่ลืมไปทำไมพี่ไม่ใช้ลูกอมสีม่วงอะ แต่ไม่เป็นไรค่อยใช้ก็ได้ ลูกอมสีม่วง มีพี่ใช้หมดเลยนะการปั่นน้ำหมึกอะ ถ้า skill บิวหมดพี่ใช้หมดเลยนะ ไป
นี่ทุกคนรู้ปะ ว่าตอนแรกที่เรากำลังซ้อมเล่นอยู่อะ เราฝึกเล่น นะคะทุกคนเราฝึกเล่น เราไปอยู่ชั้นหน้าแบบปัดตีานอ่ะแล้วเรามีสองหัวใจอยู่แล้วเราก็ไปตายชั้นห้าเพราะว่า แล้วส่วนมันมีเสียงของพระจันทร์ มันมีเสียงของไอตัวพระจันทร์ที่ชื่อว่า
ทุกคนก็คือฉันที่ แอตโต้
ใช่ มันมีเสียงพระจันทร์ แต่ไม่ได้ก็เกลียดคอสโมเป็นพิเศษ แล้วไอ้คุกกี้หน้าแตกเนี่ย โคตรเกลียดเลย
ทุกคนมันจะมี Twisted ที่ตามนานใช่ไหม
อืม จะบอกให้
โหทุกคน เราก็แบบ ทนไม่ไหวแล้วที่แบบ
แยมโลนะเชลลิ่งฉันแค่ผัก
อ่ะน้องบิวมาทำจุดสองจุดนี้กันเถอะเดี๋ยวพี่กลัว Twisted มันจะเดินผ่านไหนขอทำก่อน โอเคทุกคนเราก็จัดการเสร็จไปที่เรียบร้อยนะ Speed Candy ก็ต้องเก็บไหม กระเป๋าพี่เต็มอ่ะพี่เสียสละให้ Speed Candy น้องบิวเลย อ่ะพี่เสียสละ Speed Candy ให้น้องบิวเลย กระเป๋าพี่เต็มเก็บได้ไหม คือพี่จะต้องใช้ถ้าแต่ว่าพี่จะใช้ลูกอมสีม่วงขึ้นหนึ่งแล้ว โอ้โหทุกคนคือเราเจอหน้าลิทวิตเต็ดอะโคตรน่ากลัวเลยอะ เราถึงไม่อยากทำไม
ทวิตเตอร์จะอยู่แถวๆลิฟต์เองอะ
ใช่มั้งเดี๋ยวน้องบิวเพิ่ม skill ให้พี่หน่อยดิ
ก็
อ่ะเพิ่ม skill ให้พี่เริ่มปั่นแล้ว นี่ค่ะทุกคนเชลลิ่งก็สามารถเพิ่ม skill ให้เพื่อนได้ภายใน10วินะคะให้เพื่อนทำได้นะคะหรือจะ
ปั่นน้ำมากเดินในเสร็จเอ๋
ใช่ค่ะหรือจะทำให้เพื่อนคนอื่นก็ได้นะ ของน้องบิวมันมี skin ติดพี่อยู่เลยอะ เดี๋ยวตานี้น้องบิวเป็นคนทำแล้วกันเนาะ หาคือ
หาเครื่องน้ำหมึกก่อน
โอเค
ตรงไหนอะ
ยอมกินไปนิดนึงไม่รู้อ่ะไม่เห็นอ่ะ โอ้โหคือเต็มเลยอ่ะ น้องบิวกินลูกอมไปอันนึงดิมาเก็บลูกอมสีม่วงสิ จะได้ทำเร็ว นี่ กินไปอันนึงมาเก็บลูกอมสีม่วงเร็ว
ไหนอยู่ตรงไหน
นี่เก็บเข้าไปมันจะได้อันนี้มันคือสตาร์ทเครื่องทำน้ำหมึกเร็ว เราต้องใช้ลูกอมสีม่วงการทำนะ น้องบิวพี่ให้ทำ ก็ได้ งั้นเดี๋ยวพี่ทำก่อนครึ่งนึงนะ นี่ลูกอมสีม่วง เฮ้ยรวมพลังกันใช้ได้อ่ะ
เบลล่าวิ่งไปที่จะหมดแล้ว เดี๋ยวพี่จะเก็บลูกอม พี่ไม่ใช้หรอก
พี่ปั่นไว้ด้วย
ลดโอกาสการจะไฟดับดีกว่า
งั้นเอาอันนี้ดีกว่า แต่อันนี้มันปั่นน้ำหมึกเร็วภายใน5 วิเลยนะเอา
ก็แดะ
มันไม่ไฟดับหรอก แต่มันมีของดีอ่ะ
โอ้ แต่เราก็ปั่นน้ำหมึกเราอยู่แล้ว
ก็อันนั้นมันน่าจะใช้น่าจะซ่อมเครื่องได้ภายใน5 วิเหมือนกัน พี่คิดว่าอันนี้น่าจะดีที่สุด อ่ะ ต่อ อ่ะน้องบิวทำเลยลูกอมสีม่วงเออไม่ใช่เออไม่ใช่สีไม่ใช่สีอ่ะน้องบิวทำเลยเดี๋ยวพี่ขอทำกล่องของเครื่องแป๊บนึง เฮ้ยน้องบิวพี่เจอกล่องพยาบาลอะ
เบลล่าห่วงใครตายมากที่สุดเบลล่าเป็นตากล้องบิวตี้ไม่สน เบลล่าหยิบกล่องพยาบาลไปเลยบิวตี้ไม่สนบิวตี้หนึ่งหัวใจเหมือนกันแต่บิวตี้จะไม่ยอมถ้าเบลล่าเป็นเมม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหยิบกล่องพยาบาลไปเลยไม่ต้องกลัวเป็นเมม
พี่หยิบแล้วพี่หยิบแล้วน้องบิว
หยิบแล้วก็ใช้ทันทีเลยหยิบใช้เลย เบลล่าเป็นตากล้องไม่ใช่หรอต้องอยู่นานๆส่วนบิวตี้อ่ะก็เป็นแค่ คนเล่นด้วย
น้องบิวล่อ เขาล่อ
ไม่ได้ทำ
น้องบิวล่อเสร็จยังอ่ะ
รอดเสร็จแล้ว
น้องบิวกลับมาที่เดิมไหม
เฮ้ยทีชา มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยทีชา
ที่
คุณมาทำอะไรตรงนี้คุณมาหายาต้าเหรอคะฮะ ว่าแล้วไปกวาดพื้นไปกวาดที่อื่นไปกวาด ยัตต้า
โอ้โหแต่ว่า
เชลลิงเธอเดิน
เออ ความจริงพี่เป็นห่วงน้องบิวมากเลยนะ
ความจริงอะ เชลลิงอะถึงจะเป็นสายปั่นหมึกไวแต่ลูอี้กับลูดิ้งอะคมจะเป็น
น้องบิวไป
คู่แฝดแล้วมั้ง
นี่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 
ชื่อก็คล้ายๆกันอีกอะ
นี่นี่ พี่ขอดูห้องนี้หน่อยดิห้องนี้มีไหม เออไม่มีแฮะ เออแต่ห้องนี้แหละอุ้ยห้องนี้มีอ่ะตรงนี้มีน้องบิวช่วย ทำให้พี่หน่อยช่วยทำให้พี่ว่าทำปั่นไว้หน่อย อือหือ โคตรเสียว เสร็จแล้วทำลายสถิติได้แล้ว เฮ้ยเขตลากไม้นี่ แต่พี่ไม่รู้ว่าถ้าเราเก็บ
ห้ามวิ่ง
น้องบิวลองเก็บลูกอมสีเหลืองสิเก็บไหมหรือว่ากระเป๋าเต็มแล้ว
กระเป๋าเต็มแล้ว
โอเคโอเค
ตามไปที่ทำฮะ
โอเคน้องบิวเดี๋ยวพี่ เฮ้ยซีชามา
เบลล่าไม่ต้องตามมา คนมันอยู่ที่เบลล่ารู้ไหม บิวตี้เลือกถูกแล้วที่บิวตี้ไม่ได้ถ่ายคลิป
พี
บิวตี้เลือกถูกแล้วที่บิวตี้ไม่ได้ถ่ายคลิป
่ แต่พี่ก็ไม่มีพวกตัวเองนะน้องบิว
บิวตี้เลือกถูกแล้วที่ไม่ได้ถ่ายคลิปถ้าไม่ได้ถ่ายคลิปอะ บิวตี้อะ จะ เลิกถ่ายคลิปตลอดชีวิต เจ้าตัวไอ้รากไม้กับไอชีชาเนี่ยมันทำไม บิวตี้ว่าลูอี้กับลูดิ้งอะ คู่รักกันหรือเปล่าลูอี้กับลูดิ้ง ลูอี้กับลูดิ้งน่าจะ เขา
ความจริงน้องบิวต้องใช้ speed candy สีเหลืองน้องบิวใช้ยังเมื่อกี้
แต่ วะไม่งั้นก็ตายกันหมดเด้ บิวตี้ยอมเสียสละ เพราะถ้าบิวตี้ซ่อนที่เบลแล้วก็เบลล่าหวังตายหมดแน่
ไม่แต่ว่าพี่เหลือสองหัวใจความจริงน้องบิวต้องให้พี่ทำเพราะว่าพี่เหลือสอง เฮ้ยไฟดับอ่ะพี่มองไม่เห็นอ่ะ ไฟดับอ่ะทำไงดีอ่ะ บิวไฟดับอ่ะทำไงดี พี่มองไม่เห็นอ่ะ ไฟดับดับ ทำไปก่อนตรงเนี้ย ไฟมันดับอ่ะ
ลูอี้กับลูดิ้ง
ไฟมันดับ
ชื่อก็เหมือนกันแถมยังเป็นสายวิ่งเหมือนกันแต่ตัวลูอี้จะเป็นฝ่ายลูกโป่งลูดิ้งจะเป็นฝ่ายกวาง ก็จะบอกให้ ว่า
พี่ไม่คอน
ลู อี้กับลูดี้อะ
มุมแบบเนี้ยเท่าไหร่
ชื่อคล้ายๆกัน แล้วก็แถมเป็นสายวิ่งเหมือนกันแล้ว
เฮ้ยทำไมกุ้ง
มีแว่นขยายเหมือนกันมีรีโมทเหมือนกัน น่าเสียใจ
โอเคกุ้งมันไม่เห็นพี่แล้ว
มันเบลล่ายังไม่ทันแอบเลยนะ อย่าบอกนะมันจะแอบครึ่งเสี้ยว
พี่แอบคุณเจียวเลย แอบมุมก็ได้มันไม่มองไม่เห็นนี่เฮ้ยแต่ไฟดับมันมองไม่เห็นเลยอะ ทางมืดมาก คือยังหา
เบลล่าดีกว่าควรจะมองไม่เห็นใช่
มันชอบเดินมาเห็นพี่อะ ไม่รู้เป็นอะไร ชอบเดินมาเห็น อันนี้ก็ทางตันเนาะ หาไม่เจอเลยอะ บิวช่วยหาหน่อยบิวเป็นยังไงบ้างตอนพี่ไฟดับเฮ้ย มองเห็นได้ทุกซอกทุกมุมเลยเหรอ โอ้โห ของบิวมองเห็นชัดกว่าพี่อะ บิวพี่ขอดูอีก พี่เดินไปไหนแล้ว โอ้โห ของวิตตี้ มันทำอะไรเนี่ย พี่รู้ว่าไอ้ตัวมือยำมันจะเอาไอ้เทมที่ไป เอาไอ้เทมที่ไปแน่นอน อีตุยเซม ตุยอะ ตุยแล้ว
ทุกคนค่ะในที่สุดเราก็ทำได้แค่ชั้นเท่าไหร่แล้ว
4
เดี๋ยวเราออกไปเผชิญหน้าก่อนเดี๋ยว
บ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ก็
ทำไมชอบปิดคลิปอะปิดคลิปเร็วมากเลย ขนาดพี่กดเล่นหลามตายเขายังไม่ปิดคลิปเลย
ก็นั้นมันไม่เหลือคนก็เลยต้องปิด ทุกคนแค่นี้แหละบ๊ายบาย